สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านขมวด
โรงเรียนบ้านขมวด มีผู้บริหารคือ นายสุชัช จันทรัตน์
มีข้าราชการครูทั้งหมด 14 ท่าน
และมีบุคลากรอื่น ๆ จำนวน 2 คนค่ะ
มีนักเรียนจำนวน 124 คน
โรงเรียนบ้านขมวด จัดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง
นอกจากนี้โรงเรียนบ้านขมวดยังน้อมนำพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10
ด้านการศึกษาที่ต้องการสร้างคนไทยให้มีคุณสมบัติ 4 ด้าน คือ มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย
เพื่อนำมาใช้เป็นแนวทางการเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนให้มีความปลอดภัย ภายใต้การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน
เรียนเรามีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างไรคะ
นั่นน่ะสิคะ เราจะไปถามใครได้
อ๋อ นึกออกแล้ว เราจะต้องไปหาคุณครูพรพิชจันเกิน ครูหัวหน้าฝ่ายงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกหนูอยากทราบว่าโรงเรียนของเรามีวิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างไรบ้างคะ
โรงเรียนบ้านขมวดของเรานะคะ ก็มีการดำเนินงานตามขั้นตอน 5 ขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ก็รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลค่ะ
ศึกษาข้อมูลนักเรียนรายบุคคลด้วยเครื่องมือที่น่าเชื่อถือได้ เช่น บันทึกเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล
ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือการคัดกรองนักเรียนค่ะ
มีการประเมินและจัดกลุ่มนักเรียน โดยใช้เครื่องมือ เช่น SDQ EQ
ขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือการส่งเสริมและการพัฒนาค่ะ
มีวิธีพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนแต่ละกลุ่มด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น การให้คำปรึกษา การประชุมชั้นเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
ขั้นตอนที่4นะคะ ก็คือการป้องกันและการแก้ไขปัญหาค่ะ
มีการกำหนดการป้องกันและการแก้ปัญหาด้วยการจัดกิจกรรมตามปัญหาที่พบ เช่น กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรมเสมารักษ์
ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือการส่งต่อค่ะ
หากพบปัญหาของนักเรียนที่จะต้องส่งต่อภายในโรงเรียน เช่น ครูแนะแนว ครูพยาบาล หรือครูฝ่ายปกครอง
การดำเนินงานด้วยความตั้งใจของโรงเรียน
ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียน
ส่งผลให้โรงเรียนบ้านขมวดของเราได้รับการดูแลช่วยเหลือมีความปลอดภัยในชีวิต
เป็นคนดี มีความรู้ มีทักษะชีวิต มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่หลักสูตรกำหนด
ลดอัตราการออกกลางคัน จบการศึกษาตามหลักสูตรทุกคน ดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและมีภูมิคุ้มกัน
สมดังเจตนารมณ์ที่ว่า เรียนดีมีความสุข